สวัสดีครับวันนี้เราก็มาทำรถตู้กันบ้างนะครับนี่คันนี้เป็นรถตู้ Toyota Commuter นะครับคันนี้ชนด้านหน้าติดช่วงบนมานะครับลักษณะการชนนี่จะสังเกตได้ว่าช่วงบนทั้งแผงเลยนะครับหมดเลยก็ยุบเข้าไปหมดเลยเชสซีของเขาก็จะมีสองชั้นนะครับตั้งแต่เชสซีชั้นบนขึ้นไปจนถึงแผงใต้กระจกนะครับยุบหมดเลยนะครับแผงหน้าคอนโทรลก็ยุบเข้าไปเยอะเลยคันนี้ก็คนขับนี่ก็บาดเจ็บนะครับเพราะว่ารถตู้นี่คือมันเป็นประมาณว่ารถหน้าตัดประมาณนั้นนะครับมันจะไม่มีช่วงหัวเนี่ยยื่นไปยาวเหมือนกับรถกระบะเวลาชนเข้าด้านหน้าชนติดช่วงบนแบบเนี้ยนะครับมันก็จะมาถึงขาคนขับเลยนะครับนี่ มาถึงพื้นในห้องโดยสารเลยนะครับจะสังเกตได้ว่าแผงเหล็กหน้าคอนโทรลเนี่ยมันก็จะดันเข้ามาถึงพื้นเลยนะครับแล้วก็เสาเก๋งนะครับเสาเก๋งก็เสียหายคือต้องเปลี่ยนเยอะนะครับอะไรอะไรเยอะมากคันนี้ก็ลองสังเกตดูนี่คือส่วนหนึ่งนะครับนี่เป็นกองเลยนะครับส่วนหนึ่งแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เห็นนี่ก็ราคาเกือบแสนแล้วนะครับที่เห็นเป็นกองเนี่ยนะครับเพราะว่าอะไรรถตู้นี่ราคาค่อนข้างจะสูงแล้วก็ที่เห็นนี่ก็คือเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับอะไรของรถตู้นี่ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องดึงก่อนนะครับรถที่ชนมาไม่ว่าจะเป็นชนแบบไหนนะครับถ้าต้องเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเราก็จะต้องดึงเพื่อที่จะจัดทรงก่อนนะครับลองสังเกตดูว่าเวลาเราดึงเนี่ยมันก็จะออกตามกันมาเป็นชุดนะครับ ชิ้นนอกเนี่ยมันก็จะดึงชิ้นในออกตามมาด้วยนะครับทำให้ทรงเนี่ยมันมาใกล้เคียงกับของเดิมแล้วเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะไม่ยากนะครับก็ลองสังเกตดูนะครับนี่มันก็จะออกมาคือให้ใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุดนะครับ เราจัดทรงใกล้เคียงของเดิมแล้วคราวนี้เราจะตัดจะเจาะจะเลาะชิ้นไหนเราก็สามารถทำได้เต็มที่เลยนะครับก็ต้องเอาออกตามขั้นตอนนะครับเราจะเอาออกมาตั้งชุดเลยเนี่ยมันก็เอาออกยากเอาออกไม่ได้นะครับเราก็จะต้องเอาออกมาตามขั้นตอนของมันนะครับแต่ชิ้นไหนที่พอที่จะเอาออกมาพร้อมๆกันได้ก็จะเอาออกมาพร้อมกันนะครับเพราะว่าจะลดเวลาในการทำงานนะครับ สำหรับรถโตโยต้านี่ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับในการออกแบบตัวถังของเขานี่ก็คือถือว่าทำได้ดีเลยนะครับการออกแบบเนี่ยไม่สลับซับซ้อนนะครับไม่คิดมากแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือทำมาได้ดีเลยนะครับการออกแบบได้ดีซ่อมง่ายนะครับไม่ว่าจะบริเวณไหนก็แล้วแต่จะในห้องเครื่องหรือจะเป็นส่วนของตัวถังนะครับการออกแบบนี่ทำง่ายนะครับ นี่นี่ก็กำลังเอาแผงหน้าคอนโทรลออกนะครับแผงหน้าคอนโทรลชิ้นนี้ก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่าจะเอาออกมาทั้งชุดลองสังเกตดูว่ามันจะมีชิ้นส่วนหลายๆชิ้นติดกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าชิ้นไหนที่สามารถเอาออกมาทั้งชุดได้ก็จะออกมาทั้งชุดอย่างนี้นะครับนี่ ตอนนี้ก็ลองสังเกตนะครับพื้นเนี่ยพื้นยังยุบอยู่นะครับเราก็จะต้องมาดึงพื้นในห้องโดยสารก่อนนะครับสำหรับรถตู้นี่ถ้าเกิดอุบัติเหตุชนท้ายแบบนี้ถ้าชนสูงกว่าเชสซีหลักนะครับก็ถือว่าอันตรายนะครับถือว่ามีโอกาสเจ็บตัวสูงเลยนะครับเพราะว่าช่วงบนของเขาเนี่ยความแข็งแรงก็จะลดหลั่นลงไปนะครับแต่เชสซีหลักของเขาที่แข็งแรงเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้นี่ก็คือแผงหน้าคอนโทรลนะครับแผงเหล็กหน้าคอนโทรลมันก็จะดึงมาหมดนะครับเสาประตูด้านซ้ายก็บิดเบี้ยวเหมือนกันนะครับจะต้องจัดทรงใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าแผงหน้าคอนโทรลเนี่ยมันยึดโยงกันหมดเลยนะครับ สำหรับเสาประตูหน้าขวาก็เสียหายหมดนะครับ เสียหายหมดต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชิ้นนอกชิ้นในชิ้นกลางนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็คือผมกำลังดึงออกมานะครับ นี่ก็คือดึงออกมา เพราะว่า ชิ้นส่วนเหล่านี้มันจะประกบอยู่ด้านในกันทั้งชุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะออกทั้งชุดง่ายกว่านะครับ แต่ตอนนี้นี่ที่เห็นก็คือกำลังดึงพื้นในห้องโดยสารนะครับ สำหรับพื้นบริเวณช่วงกลางเนี่ยก็จะต้องดึงออกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันยุบเยอะสุดเลย บริเวณนี้นี่มันก็จะไม่มีคานเหล็กมาเสริมนะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันก็จะมีคานอยู่นะครับทำให้มันไม่ค่อยยุบ แล้วก็เมื่อเราดึงออกมาเนี่ยเราก็จะต้องเคาะช่วยนะครับนี่ ถ้าเราจะดึงให้มันออกตามธรรมชาติของมันเนี่ยมันก็จะไม่ออกนะครับ แต่ตอนยุบเข้าไปเนี่ยมันจะยุบได้นะครับ แต่ตอนดึงออกมาเนี่ยเราก็จะต้องเคาะช่วยนะครับ จะต้องเคาะไล่ออกไปให้หมดเลยนะครับ เราแต่งที่ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาใส่แผงหน้าคอนโซลกันนะครับ แต่ว่าแผงหน้าคอนโซลพวกนี้นี่ก็จะมีบางมุมบางช่วงที่ว่าเราไม่สามารถเจาะเพื่ออาร์คได้นะครับ เราจะต้องเจาะเสียก่อนนะครับ ไม่งั้นเมื่อเราใส่เข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถเจาะได้นะครับ ก็แผงเหล็กหน้าคอนโทรลชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นอะไรของแท้ราคาก็หลายหมื่นนะครับ เฉพาะชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีชิ้นอื่นมาประกบนะครับ อันนี้นี่ลองสังเกตดูนะครับ บริเวณนี้ก็คือจะยึดปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ยึดตู้แอร์ประมาณนั้นนะครับนี่แล้วเราก็จะมาใส่ซับในนะครับ เป็นซับในเสาประตูด้านหน้าขวา ตัวนี้นี่มันอยู่ด้านในสุดเลยนะครับ พวกเสาประตูเสาเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ โดยส่วนมากก็จะมีอยู่ประมาณสามชั้นนะครับ ก็จะมีชั้นในสุด แล้วก็ชั้นกลาง ชั้นกลางนี้ก็จะหนาหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่แผงใต้กระจกบังลมหน้านะครับ หรือแผงรางน้ำนะครับ นี่มันก็จะแยกอีกมาต่างหากเลยนะครับ แผงเหล็กรางน้ำใต้กระจกบังลมหน้าชิ้นนี้ก็ราคาเกือบ สองหมื่น นะครับ คืออะไรคันนี้นี่ราคาขาดไม่กี่บาทก็ได้ หนึ่งแสนแล้วนะครับ ก็คือเฉพาะอะไรที่ผมใส่อยู่นะครับ ยังไม่รวมอะไรภายในนะครับ ยังไม่รวมพวกคอนโซลตู้แอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเฉพาะอะไรที่เป็นเหล็กนะครับ อะไรที่ต้องเปลี่ยนที่ต้องเอามาลองเพื่อให้ช่างเคาะทำงานได้ก่อนเราก็มาใส่ซับในเสาประตูนะครับ ซับในเสาประตูชิ้นนี้นี่ก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างชิ้นนอกกับชิ้นใน ซึ่งความหนานี่ก็จะหนากว่าปกตินะครับ หนาหนาพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าซับในชิ้นนี้นี่มันจะยึดประตูนะครับ ยึดบานพับประตู เพราะว่าประตูรถตู้นี่มีน้ำหนักค่อนข้างจะสูงนะครับ น้ำหนักเยอะเลยทีเดียวบานก็ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นซับในเสาประตูเนี่ยก็จะต้องหนาเป็นพิเศษและก็มีความแข็งแรงนะครับนี่ แล้วก็จะต้องลองประตูก่อนนะครับ ประตูหน้าก็จะต้องลองก่อน เพราะว่าเราจะเชื่อมไปเลยไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องจัดทรงตั้งทรงก่อนนะครับ หาตำแหน่งให้ได้ก่อนนะครับ โดยการเอาประตูเนี่ยมาเทียบมาลองนะครับ แล้วก็จะอาร์คไปบางส่วนนะครับ นี่อันนี้ก็คือเสาประตูตัวนอกนะครับ มันก็จะมาถึงซุ้มล้อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่ของแท้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะมาถึงหลังคาเลยนะครับ เราก็จะไม่เอานะครับ ก็จะเอาเฉพาะที่จำเป็น เอาเฉพาะส่วนที่เป็นเสากระจก เสาประตูบริเวณนี้นะครับ เอาแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าก็คือให้รถมันเสียหายน้อยที่สุดนะครับ ให้รถมันเสียหายจากการซ่อมน้อยที่สุด แล้วก็อาร์คไปเลยนะครับ นี่อาร์คเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดทรงได้ชัดเจนเนี่ยเราก็อาร์คหมดทีเดียวได้เลยนะครับ แต่นี่เราก็จะอาร์คเป็นบางส่วนก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้รองประตูได้แบบมั่นคงนะครับนี่ รอยอาร์คก็เยอะนะครับคันนี้เพราะว่าอะไรที่เป็นเหล็กนี่เปลี่ยนหลายชิ้นมาก ที่ผมลองนับดูคร่าวๆนี่รอยอาร์คเกินสามร้อยจุดนะครับ เราก็ต้องอาร์คให้ครบทุกจุดตามที่เขากำหนดมานะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็คือเป็นแป้นยึดขาขวากระโปรงหน้านะครับ แป้นยึดขาขวาโปรงหน้าชิ้นนี้นี่เราใส่เข้าไปแต่ว่าเราจะยังไม่เชื่อมก่อนนะครับ เราจะยึดน็อตไว้ก่อนเพื่อที่จะลองขวากระโปรงให้ได้ก่อน แล้วก็จัดทรงขวาโปรงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาเชื่อมทีหลังนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็คือคานคาดแผงหน้านะครับนี่แล้วก็มันจะติดหัวเช็ดซีท่อนบนมาด้วยนะครับนี่หัวเช็ดซีท่อนบนก็จะติดมาเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็มีคานคาดแผงหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาใส่ขาเหล็กยึดหัวเจ็ดซีระหว่างตัวบนกับตัวล่างนะครับ ขาเหล็กชิ้นนี้นี่ก็จะเป็นตัวกำหนดให้เจ็ดซีตัวบนเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปกตินะครับ นี่ก็จะต้องใส่ไปทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ถ้าได้ลองขาเหล็กชิ้นนี้นี่ก็ไม่ต้องกังวลว่าหัวเจ็ดซีตัวบนเนี่ยจะสูงไปไหมต่ำไปไหมนะครับ แล้วเราก็มาลองโครงกันชนหน้าตัวบนนะครับนี่ชิ้นนี้ก็คือโครงกันชนหน้าตัวบนนะครับ มันก็จะยึดอยู่ที่หัวเจ็ดซีท่อนบนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่ เราจัดทรงอยู่ในตำแหน่งปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเรากำลังอาร์คพื้นนะครับ ก็คืออาร์คไอ้พื้นเนี่ยที่ตัวรถกับของใหม่เนี่ยมันติดกันนะครับ แล้วก็อาร์คคานคาดแผงหน้าคอนโซลนะครับ คานตัวนี้นี่ก็จะมีรอยอาร์คเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะต้องอาร์คไปทุกจุดเลยนะครับ คานเหล็กคาดแผงหน้าคอนโทรลชิ้นนี้นี่ก็เมื่อเราใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับแผงเหล็กหน้าคอนโทรลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าแผงเหล็กชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะก็คือมันเป็นเหล็กบางๆทั่วไปนะครับ แล้วก็แค่มันปั๊มขึ้นรูปนะครับเราเห็นว่าดูเหมือนจะแข็งแรงแต่จริง ๆ ก็คือมันมีสันมีเหลี่ยมนะครับ การปั๊มขึ้นรูปเป็นสันเป็นเหลี่ยมเป็นนูนเป็นอะไรแบบนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องความแข็งแรงนะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือตัดเลขตัวถังนะครับ ก็จะตัดเอาของเก่าเนี่ยมาใส่นะครับ มาเชื่อมกลับไป แล้วก็มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่คือเลขตัวถังของรถตู้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณรางน้ำช่วงนี้นะครับ นี่อยู่หน้าคนขับรางน้ำบริเวณนี้เลยนะครับนี่ ส่วนเรื่องการตัดต่อเลขตัวถังแบบนี้นี่ก็จะต้องไปแจ้งกับขนส่งด้วยนะครับ เพราะว่าทางขนส่งกับลูกค้าเนี่ยก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่ารถเนี่ยมีการซ่อมมานะครับ โดยการขอเอกสารจากทางอู่นะครับ แล้วก็ยื่นให้ขนส่งนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็จะตรวจสอบกันนานแค่ไหนเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าในกรณีแบบนี้ตัดต่อเลขตัวถังแบบนี้ถ้าเราไม่แจ้งขนส่งได้ไหมนะครับก็ถ้าเป็นรถป้ายเหลืองรถวิ่งสาธารณะนะครับก็ควรจะแจ้งให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้ามีการตรวจสอบเจอทีหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องขึ้นมาได้นะครับแล้วก็คนที่เสียเวลาก็คือตัวท่านเองนะครับเพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะครับหรือเป็นเดือนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะฉะนั้นรถที่ใช้งานโดยสารเนี่ยควรจะแจ้งให้ถูกต้องนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็คือขายึดลูกยางรับขวากระโปรงหน้านะครับนี่มันจะเป็นขาเหล็กนะครับ มันก็จะยึดแก้มหน้าขวาด้วยนะครับสำหรับขาเหล็กชิ้นนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องยึดน็อตไว้ก่อนนะครับยังเชื่อมไม่ได้ยังอาร์คไม่ได้นะครับก็จะต้องลองแก้มชิ้นนี้นะครับนี่อันนี้ก็คือแก้มหน้าขวานะครับแก้มชิ้นนี้นี่กองแท้นะครับของแท้ราคาหลายพันเลยนะครับอาจจะดูว่าเล็กๆใหญ่กว่าขวามือนิดหน่อยนะครับชิ้นนี้ราคาหลายพันนะครับราคาแพงกว่าบังโคลนหน้าของแท้รถกระบะอีกนะครับสำหรับแก้มชิ้นนี้นะครับ เมื่อเราหาตำแหน่งได้ตามที่ต้องการเนี่ยเราก็สามารถอาร์คได้เลยนะครับแล้วก็เมื่ออาร์คเสร็จเราก็จะต้องเจียเก็บแบบนี้นะครับนี่เจียเก็บทุกจุดนะครับตามหัวรอยอาร์คเนี่ยคือรอยอาร์คหนึ่งร้อยจุดเราก็จะต้องเจียหนึ่งร้อยจุดนะครับเพราะฉะนั้นการเจียแต่ละครั้งนี่ก็จะใช้เวลานานนะครับถ้ารถซ่อมเยอะๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะต้องพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับนี่พ่นให้หมดเลยนะครับตามใต้คานตามตะเข็บแบบนี้นะครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าป้องกันสนิมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับน้ำมันจะชอบซึมชอบขังอยู่ตามในตะเข็บนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพ่นสนิมกันไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะมีอายุที่นานนะครับแล้วเราก็มาลองประตูหน้าขวากันอีกครั้งนะครับนี่การลองประตูครั้งนี้นะครับก็คือจะลองเป็นจริงเป็นจังแล้วนะครับแล้วก็จะต้องลองอะไรส่วนอื่นด้วยแล้วก็มาตั้งประตูด้วยนะครับเพราะว่าประตูของ Toyota เนี่ยของเขาก็จะปิดนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ดีเสาประตูนะครับไม่ได้รูปไม่ได้ทรงเนี่ยก็จะฝืนทันทีเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือขาขวากระโปรงหน้านะครับขาขวากระโปรงหน้านี่ยึดด้วยน็อตหัวไทเปอร์นะครับน็อตตัวนี้มันจะมีบาร์นะครับก็คือถ้าเราถอดมาทำสีเนี่ยเวลาเราใส่กลับไปเนี่ยข้อดีก็คือเราไม่ต้องตั้งใหม่นะครับมันจะอยู่ในล็อกในตำแหน่งเดิมเลยนะครับข้อดีของเขานะครับแล้วก็ใส่ประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านซ้ายนะครับคราวนี้ก็ลองเอาจริงเอาจังแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับประตูด้านหน้าซ้ายเนี่ยนะครับนี่ การลงประตูรถตู้นี่สำคัญเลยนะครับจะต้องยึดน็อตให้ครบนะครับเพราะว่าบานพับประตูของเขาเนี่ยจะมีน็อตยึดสามตัวนะครับจะไม่เหมือนกับรถกระบะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราลงประตูเนี่ยจะต้องยึดให้ครบทั้งสามตัวเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสเสียรูปเสียทรงได้นะครับถ้าเราประมาทตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะมาลองแก้มด้านซ้ายด้วยนะครับนี่ก็จะใส่เข้าไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับจะต้องไล่ใส่ไปเรื่อยอย่างนี้นะครับรถตู้นี่คืออะไรของเขาจะเยอะนะครับแล้วก็ลองขวากระโปรงหน้านะครับขวากระโปรงหน้าชิ้นนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันนะครับก็คือการทำงานที่ได้อะไรเป็นของแท้อย่างนี้นะครับก็คือทำงานแบบสบายนะครับทำงานแบบสบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากอะไรนะไม่ต้องกังวลว่าจะดัดแปลงตรงไหนนะครับจะดันตรงไหนจะ ดึงตรงไหนให้มันได้รูปได้ทรงนะครับคือพูดง่ายๆถ้าได้อะไรของแท้นะครับมันจะทำงานแบบไม่สะดุดเลยนะครับก็จะไหลลื่นทำงานแบบสบายๆนะครับนี่แล้วเราก็จะมาลองโครงกันชนตัวล่างด้วยนะครับคราวนี้ กันชนหน้าตัวล่างนะครับถึงแม้ว่ารูจะตรงนะครับแต่เราก็ควรจะลองนะครับเพราะว่าโครงกันชนหน้ากับกันชนหน้าเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันมากสำหรับรถตู้นะครับเพราะถ้าผิดเพี้ยนแค่นิดเดียวเนี่ยกันชนอาจจะใส่ไม่เข้าก็ได้นะครับแล้วเราก็จะมาใส่โครงกันชนหน้าตัวบนอีกอันหนึ่งนะครับคราวนี้ต่อด้วยคานรับขวากระโปรงหน้านะครับก็จะสังเกตได้ว่ามันมีหลายชั้นเหลือเกินนะครับสำหรับรถตู้นี่จะมีโครงชิ้นโน้นชิ้นนี้ชิ้นนั้นนะครับอาจจะดูเหมือนว่าการซ่อมรถตู้เนี่ยจะยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับแต่จริงๆเนี่ยการทำงานง่ายนะครับถ้าทำงานจริงๆเนี่ยก็ถือว่าซ่อมไม่ยากนะครับรถตู้ของ Toyota นะครับแต่ถ้าเป็นรถตู้ยี่ห้ออื่นนี่จะซ่อมยากกว่านะครับเพราะว่าการออกแบบเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะเข้าข้าง Toyota นะครับคือการออกแบบของเขาเนี่ยคือออกแบบทำงานง่ายนะครับเนี่ยลองสังเกตดูนะครับอาจจะดูเหมือนสลับซับซ้อนแต่จริงๆถ้าลองดูคลิปให้ดีนะครับก็จะไม่ได้ว่าสลับซับซ้อนอะไรนะครับการออกแบบเนี่ยถือว่าง่ายนะครับ แล้วก็จะต้องมาลองไฟหน้าก่อนที่จะเชื่อมคานรับขวากระโปรงหน้านะครับคานรับขวากระโปรงหน้าเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะยึดด้วยน็อตไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะต้องมาลองไฟหน้าเพื่อที่จะหารูปหาทรงก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยพลาสติกล็อกปลายกันชนนะครับนี่ก็จะต้องลองหมดนะครับลองทุกชิ้นนะครับ ที่อะไรพวกนี้นี่เป็นอะไรของแท้ทั้งหมดนะครับแต่อย่าลืมว่าเราจัดทรงใหม่ทั้งหมดนะครับตัวรถเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลองอะไรทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นของแท้แค่ไหนนะครับก็จะต้องลองเพื่อที่จะให้รูปทรงเนี่ยใกล้เคียงกับของเดิมสวยงามมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือพลาสติกล็อกปลายนะครับนี่ เราก็จะต้องลองก่อนนะครับล็อกขวากระโปรงอะไรทุกชิ้นเลยนะครับนี่ลองเพื่อที่จะดูว่ารูปทรงเนี่ยสวยงามไหมนะครับพวกร่องต่างๆเนี่ยโอเคไหมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นของแท้ก็ตามนะครับ นี่ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีอะไรผิดคาดนะครับก็ทำงานไหลลื่นนะครับสำหรับอะไรที่เป็นของแท้นะครับนี่ ก็รูปทรงก็โอเคนะครับไม่ได้ว่ามีอะไรผิดความคาดหมายแล้วเราก็มาลองกันชนหน้ากันต่อนะครับกันชนหน้าก็เป็นของแท้เหมือนกันนะครับนี่ มันก็จะลงง่ายนะครับมันก็จะล็อกง่ายทุกชิ้นเลยนะครับ ถ้าเป็นอะไรที่เป็นของเทียมเนี่ยก็จะต้องบวกเวลาไปอีกเท่าตัวนะครับเพราะว่าจะต้องใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยมาตัดตรงนู้นแต่งตรงนี้เพื่อที่จะให้มันเนี่ยเข้ารูปเข้าทรงใกล้เคียงกับของเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นของแท้นี่ก็คือไม่ต้องลุ้นเลยนะครับทำงานง่ายนะครับนี่ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือลองหน้ากระจังนะครับนี่หน้ากระจังชิ้นนี้ก็เป็นของแท้สวยงามนะครับนี่เกรดสวยงามมากเลย อาชีพอื่นนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าอาชีพช่างเคาะถ้าท่านเข้าใจงานนะครับอ่าถ้าท่านเข้าใจงาน ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆ ความรู้ต่างๆ จากเด็กอูนะครับผมโอเคนะผมคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ